ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาไงบ้างอันนี้ ตรงกลางตุกๆนิดนึงใช่ไหม ได้เลยเหรอ ได้ไหมอันนี้ อ่ะ จะเก็บไว้หรือจะถ่ายใหม่ เก็บไว้ก่อนใช่ไหม